อ้าว นี่นะครับมีนักท่องเที่ยวมานะครับ หมวดจากสรรพยา ก็มาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเซลฟี่ เมื่อกี้อ๋อก็กดไปทันขอโทษด้วย หมุนไวไปหน่อย อันนี้คือทุ่งทานตะวันหรือว่าดอกทานตะวัน ที่จะทำเป็นสวนสาธารณะสำหรับท่องเที่ยวของประจำอำเภอประจำ หมู่บ้าน สรรพยานะครับตำบลสรรพยาบ้านหัวแหลม จะทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ลงทุนด้วย ทุนของตัวเองแต่ต่อไปก็คือจดเป็นวิสาหกิจนะครับ จะมีชาวบ้าน2หมู่บ้านก็คือหมู่5กับหมู่6ที่จะร่วมมือกันนะครับ จะขอ2หมู่ก่อน ต่อไปก็จะขยายเครือข่าย เพิ่มมากขึ้น ทุ่งทานตะวันอก็ตอนนี้ปลูกไปแล้ว1ไร่1ไร่กำลังออกดอกแล้วอก็เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อจะทำขยายต่อนะครับ ขยายต่อไปอีก ตอนนี้รถก็หยุดแล้วนะครับมันเย็น เย็นแล้ว อกำลังปลูกดอกปลูกหญ้าอยู่ ปลูกหญ้าแล้วปรับพื้นที่ ครับ เป็นคลิปสั้นๆก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ